ไปเก็บหน่อไม้นำกันพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เป็นทะเลสาบเด้อพี่น้องเด้อ ไปทะเลสาบสวยๆทางไปเก็บป่าหน่อไม้เฮาพี่น้อง พี่น้องจ้าเบิ่งในบรรยากาศยามค่ำๆเด้อค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ2 ทุ่มกว่าๆแล้วพี่น้องสิ3 ทุ่มแล้วเด้อมาดามแจ๋วก็ยังมาเลาะลองคือเก่าค่ะพี่น้องเบิ่งจอดรถกึกได้ก็สิพาพี่น้องลงไปพุ่นล่ะพี่น้องทางพูนค่ะย่างลงไปห้วยหนองคองบึงทางพุ่นเนาะทางรถแล่นมาพุ่นล่ะพี่น้องเอามื้อนี้ไปเบิ่งว่าเฮาสิได้อยู่บ่หน่อไม้เนาะไปนำกันพี่น้อง พี่น้องจ้ามื้อนี้โอ้ย ขับรถมาตั้งไกลเพราะว่าเพิ่งเลิกงานเนาะค่ะเนาะฟ้าวเบิ่งมากอหน่อไม้ว่าสิมีให้เฮาเก็บบ่มันเป็นมืดๆแท้พี่น้องมันสิเห็นหุงบ่เข้าไปในกอมัน เอาเก็บไล่ทางแล้วกันเนาะพี่น้องอะ มาเก็บนำกันว่าสิมีให้เฮาเก็บบ่เนาะค่ะเนาะ อ่ะไปนำกันค่ะพี่น้องลงไปในห้วยนำกันค่ะ มาหักหน่อไม้นำกันพี่น้อง น่ะ มีให้เก็บอยู่พี่น้อง บอกหักยากแท้ละนอนี่ นี่พี่น้อง นี่ ออกมาข้างทางพุ่นนะ พี่อีกพี่น้อง นี่อีกพี่น้อง สั้นๆ เปิดหญ้าเอาพี่น้อง เปิดหญ้าเอา พี่อีก ยังมีให้เก็บอีก มาตอนค่ำๆพี่น้องมืดมืดไปตานี่ เนาะ ว่าหน่อยเพิ่นก็ยังหลายอยู่ เอาหักเอาแบบนี้ค่ะ มาค่ำมามืดค่ะพี่น้อง พุ่นน่ะ พี่น้องมาค่ำมามืดคักมื้อนี้ หน่อไม้ยังมีให้เก็บอยู่ค่ะ แต่ว่าหักยากแหน่จักหน่อย บ่ได้เอามีดมานำมื้อนี้ เลิกงานช้าพี่น้อง พี่น้องจ้า หน่อไม้เฮาก็เกือบเต็มถุงค่ะ แต่ว่าพายหนักบ่ได้พี่น้องมื้อนี้จ้า ทั้งมันค่ำมันมืดนำ มาดามแจ๋วก็เลยพอส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เอาพี่น้อง เอาคลิปมาฝากพี่ตอนน้องส่ำนี้ล่ะค่ะ หน่อไม้ก็ยังงามๆอยู่ มีแต่หน่อใหญ่ๆอยู่คือเก่าพี่น้องจ้า เก็บมันมืดในกอพี่น้องจ้า เพราะว่ามันมืดหลายเนาะ ถ่ายพี่น้องเห็นบ่ได้ค่ะ ก็หักไปแหน่ บ่แม่นถุงหน่อยเด้อพี่น้อง เบิ่งถุง นี่ค่ะ พายหลังแอหลังแอนคือเก่าเกือบเต็มค่ะพี่น้อง เอาไปซ้ำกิน มื้อนี้เอาไปซ้ำกินค่ะพี่น้องจ้า เอา ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะเด้อ บรรยากาศตอน 2 ทุ่มกับ 3 ทุ่มแล้วพี่น้อง เลิกงานก็แล่นเข้าป่าเลยค่ะ เอาฝากคลิปไว้แน่พี่น้องจ้า ไปก่อนค่ะ